ครูเนี่ยสำคัญ
ครูสำคัญมากเลย
รองจากพ่อแม่เลยอะ
ครับ
พอไม่มีคนชี้แนะนี่ก็ เคว้งอะไม่รู้จะไปทิศไหน
ยิ่งสายเก่านี่ยิ่ง
สำคัญมากเต๋ามันว่างนะ
พูด
แต่ในความว่างอะมันมีความ
มีนัยยะแฝง
มัน มีความหมายของความว่างอยู่ผมว่านี่ไม่ได้อยู่ๆทำตามใจหรอกท่านคิดไว้แล้ว เพื่อลูกศิษย์ของท่านในวันข้างหน้าที่จะกลับมาเกิดใหม่ ไม่มีอะไรบังเอิญการที่คุณมารับใช้โรงแจโรงเจนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้เราอาจจะคิดน้อยใจว่ากรรมกูหรือเปล่าวะแต่ว่ามันก็เป็นวิบากกรรมรวมกับบารมีไปในตัวเราเรียกว่ามหาอุปสรรค มหาอุปสรรคคือสิ่งที่ยาก แต่เมื่อผ่านไปได้บารมีมันจะเกิด เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงมหาอุปสรรค แค่เน็ตล่มนี่ก็เครียดละเข้าเฟซไม่ได้ก็เครียดละ แต่ว่า คำว่ามหาอุปสรรคเนี่ยมันตัววัดผลของคุณค่าของคน เพราะแต่ละคนเนี่ยมันต้องมีความเพียร มีวิริยะ อดทนแล้วต้องไม่อดทนแบบโง่ๆด้วยนะ ต้องอดทนแบบมีปัญญาคิดแล้วว่าเป้าหมายที่ไปถึงนั้นมันมีอยู่จริง ไม่ได้เป็นเป้าหมายลอยๆหรือเป้าหมายไร้สาระเมื่อรู้ว่าเป้าหมายมีอยู่จริงความศักดิ์สิทธิ์มีจริงเต๋าเป็นที่พึ่งได้จริงจึงอุทิศชีวิตและวิญญาณให้แก่เต๋าถึงยอมฝ่าด่านมาได้จนกระทั่งสิ้นชีพไปผมว่าคนที่สิ้นชีพไปยังไม่หยุดปฏิบัตินะในโลกของเขาในวิญญาณโลกวิญญาณที่เขาอยู่เขายังคงปฏิบัติต่อไปไปเป็นเซียนตามภพภูมิที่เขาจะต้องปรารถนานี่คือรหัสที่ผมว่ายากที่คนสมัยนี้จะเข้าใจเพราะว่าวิถีคิดของคนเมื่อ100 ปีที่แล้วกับวิถีคิดของคนพ.ศ. 67ไม่เหมือนกันเพราะคนสมัยก่อนเขาไม่รู้ 5G คืออะไร แต่เขารู้ว่า คลื่นของพลังจิตมีอยู่ ไอ้คลื่นของพลังจิตเนี่ย เขารู้ว่ามันมี แล้วเขาก็เอามาใช้ ในรูปแบบของเขาแต่คนสมัยนี้ นับถือวิทยาศาสตร์เป็นพระเจ้า ก็เลยล้มล้างความเชื่อเก่าๆแล้วก็ยึดถือว่าวิทยาศาสตร์คือคำตอบของทุกอย่าง ซึ่งต้องเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์ที่เรากำลังลุ่มหลงอยู่เนี่ยฝรั่งคนที่คิดวิทยาศาสตร์มันเลิกเชื่อไปนานแล้วแต่คนไทยยังโง่เชื่อตามฝรั่งอยู่ทั้งที่ฝรั่งเองมันบอกว่าวิทยาศาสตร์ที่มันค้นพบมาเนี่ยมันมีสิ่งที่เหนือกว่าคือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เราศึกษาเรื่องจิตกลับมาในโลกของประเทศจีนเราศึกษาเรื่องนี้มานานมากแล้วเป็นพันปีเพราะนั้นปู่ย่าตายายเราไม่ได้โง่ บูรพาจารย์เราก็ไม่ได้โง่ เพียงแต่ว่าเรา ไม่รู้ ว่าเขาคิดแบบนี้ได้ยังไงพอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ปัดออกเลยว่ามันไม่มีเพราะกลัวจะถูกต่อว่าว่าลูกหลานโง่ก็เลยด่าปู่ย่าตายายตัวเองซะโง่แทนจริงๆมันไม่ใช่แค่ไขรหัสนี่ก็ยากละเอาแค่ตัวเดียวเนี่ย
อย่างเช่นจากต่ำสุด72ชั้นเนี่ยไต่ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ นะฮะ หลุดจากชาตินี้จากตรงนี้แล้วเนี่ยลอยขึ้นไปเนี่ย
อีกเท่าไหร่
ถูกกรองอะไรอีกเท่าไหร่ไม่รู้
หนาเนาะนรกเนี่ย แต่สวรรค์นี่นิดเดียวเอง
เพราะว่า
อาจารย์ปู่ใจดีไหมครับ
โอ้โห
มีแต่เมตตา
สุดยอดคนสมัยก่อนคนไม่มีคนดีคนไม่ดีใช่ไหม แล้วเวลา คนที่มาช่วยขโมยของ ขโมยคนไอ้พวกชูรสของใช้
ลักเล็กขโมยน้อย
เอาไปตำรวจจับ ปู่อาจารย์ปู่ชอบนั่งอยู่แถวนี้อาจารย์ปู่ไปเรียกมาไปเรียกมา
แต่ละคน
แล้วก็พามาแล้วก็พาไปที่หน้าเจ้าแม่กิมบอกคุกเข่าขอขมา
ขอขมา
ปล่อยเข้าไป
แล้วไม่เอาโทษ
ไม่โทษเพราะว่าเขาไม่มีก็บอกกับตำรวจ
เข้าใจความจำเป็น
เขาไม่มีเขาถึงขโมยนะให้เขาขอโทษว่าอย่าขโมยมาขอนะอย่าขโมยมาขอได้อาจารย์ปู่ให้โอ้
โอ้โหนี่ ใจกว้างมาก
ใจสุดยอดเลย
ในวันนี้ เป็นวันที่ 9ของการถือศีลกินเจ ข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติ ได้ถืออย่างเคร่งครัด ด้วยความภาคเพียร ด้วยศีลบารมี ด้วยสัจจะบารมี ขอองค์เทพทั้งหลาย จงรับรู้ สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนับแต่บัดนี้ ขอให้ดวงชะตาของข้าพเจ้า อยู่ภายใต้การอารักขา ขององค์เทพเซียนทุกพระองค์ ชั่วกาลนานเทิน สาธุ